สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Heart Story สาระดีๆเพื่อสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในหัวหัวข้อที่หลายๆคนกังวลใจกันนะคะ ก็คือเรื่องการติดโควิดนะคะ โดยเฉพาะนะคะผู้ป่วยโรคหัวใจเองนะคะ ซึ่งอาจจะมีอาการแทรกซ้อนมากกว่าปกติกว่าคนทั่วๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะพัดก็ได้รับเกียรติจากพี่พยาบาลวิชาชีพนะคะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโควิดกับผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะ ซึ่งพี่เขาเองนะคะก็มีประสบการณ์โดยตรงในการดูแลผู้ป่วยโควิดอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ในศูนย์หัวใจเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวอยากจะให้คุณพี่ช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ อันนี้ที่ตาชำนาญนะคะ พยาบาลชำนาญการค่ะ ปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันนี้อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะ
ได้ค่ะ
ก็คือโรคหัวใจกับการติดเชื้อโควิดค่ะ พัดอยากจะรู้อาการของคนที่เป็นโรคหัวใจค่ะว่าจะมีอา อาการรุนแรงมากกว่าคนทั่วๆไปยังไงค่ะพี่กิ๊ก
ค่ะ สำหรับโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นโรคที่ทำให้เกิดการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจ แล้วก็มีการระบาดในระยะเวลาที่ผ่านมา รวมถึงเพิ่งมีการระบาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลาตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมานะคะ
ค่ะ
สำหรับอันตรายของโรคโควิด สิบเก้า จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องพูดถึงสถิตินะคะที่ผ่านมานะคะสถิติที่ผ่านมาสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจที่เสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
ที่เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยสูงถึง ร้อยละสิบสามทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อาจจะพูดได้ว่าในผู้ป่วยที่เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยร้อยคน เราก็จะเจอผู้ป่วยโรคหัวใจเนี่ยสิบสาม คน ซึ่งเป็นอัตราที่ค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
ค่ะ รวมไปถึงข้อมูลในส่วนของงานวิจัยหรือการเก็บข้อมูลนะคะ ที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์หลายๆที่เนี่ย เช่นในของต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะพูดถึงในเรื่องของอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคหัวใจที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย
ค่ะ
กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้ป่วยกลุ่มที่เสียชีวิตเนี่ยพบว่ากล้ามเนื้อหัวใจเนื้อเยื่อของหัวใจถูกทำลาย
อืม
นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ยืนยันได้ว่าเฮ้ยไวรัสที่ทำให้เกิดติดเชื้อโควิดเนี่ยมีผลต่อหัวใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงบางงานวิจัยก็จะพูดถึงในเรื่องของว่าโอกาสในการติดเชื้อของผู้ป่วยโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองน่ะ มีสูงกว่าหาผู้ป่วยปกติทั่วไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
ซึ่งโดยภาพรวมแล้วมันก็จะบ่งบอกถึงว่าเอ๊ะอันตรายของโรคโควิด สิบเก้า กับผู้ป่วยหัวใจเนี่ยค่อนข้างจะมีผลที่รุนแรงและอันตรายนะคะ ถ้าเมื่อติดเชื้อเข้าไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฟังแล้วดูน่ากังวลมากเลยค่ะแล้วอาการของผู้ป่วยโรคหัวใจเมื่อเราติดเชื้อโควิดเนี่ยจะมีอาการเฉพาะยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับเชื้อการติดเชื้อนะคะก็ไวรัสตัวนี้มันจะทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะคะในคนปกติเนี่ยอาการแสดงอาจจะไม่รุนแรงมากเช่นอาจจะมีการระคายเคืองคอมีอาการไอมีอาการเจ็บคอมีน้ำมูกคัดจมูกเป็นต้นแต่ถ้ากับสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจเนี่ยอาการอาจจะรุนแรงมากกว่านั้นอาจจะเกิดภาวะหลอดลมอักเสบปอดอักเสบหรือปอดติดเชื้อนะคะเมื่อเกิดภาวะปอดติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อระบบระบายอากาศหรือการระบบหายใจของคนไข้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จากถ้าเปรียบเทียบแล้วปกติเนี่ยเราสามารถแลกเปลี่ยนก๊าซหายใจได้เอาออกซิเจนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่เมื่อติดเชื้อแล้วนะคะผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซที่ลดลงอาจจะได้แค่
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อื
สำหรับยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ม
ที่มันไม่เพียงพอนี่แหละมันก็จะไปกระตุ้นให้ระบบของร่างกายมีการปรับเปลี่ยนไปสิ่งแรกที่เราจะเห็นได้ชัดเลยคือจะมีการหายใจเร็วเพิ่มมากขึ้นเพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปสู่ปอด อันที่สองก็คือเมื่อออกซิเจนเข้าไปสู่ปอดแล้วมันก็ต้องเอาออกซิเจนไปเลี้ยงในส่วนของเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย
ค่ะ
ก็จะไปกระตุ้นให้หัวใจมีการบีบตัวเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจซึ่งมีภาวะการเจ็บป่วยที่หัวใจอยู่แล้วนะคะก็จะต้องเหมือนกับทำให้หัวใจต้องทำงานเร็วมากขึ้นหนักมากขึ้น
หนัก ค่ะ ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับรถที่มันมีจุดที่ชำรุดแล้วต้องขับด้วยความเร็วร้อยขึ้น นะคะแน่นอนว่าพอขับไปสักระยะหนึ่งก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าน็อก
ค่ะ
ค่ะคนไข้โรคหัวใจก็เหมือนกันหัวใจที่ป่วยอยู่แล้วต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เกิดผลภาวะความรุนแรงของโรคมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
โดย งานข้อมูลวิจัยที่ผ่านมาก็จะพบว่าผู้ป่วยโรคหัวใจที่ติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้สูงขึ้นนะคะเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปกติรวมไปถึงคนไข้ที่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่แล้ว
ค่ะ
โอกาสที่จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่แล้วก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกันซึ่งทั้งสามอาการที่กล่าวมาเนี่ยล้วนแล้วก็จะทำให้ผู้ป่วยของเราต้องเข้าไปรับการรักษาใน
ค่ะ
ไอ ซี ยูนะคะแล้วก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมืออีกเยอะแยะมากมายเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิดพยากรณ์ของโรคที่ไม่ดีก็จะทำให้เกิดโอกาสในการเสียชีวิตได้สูงเช่นกันค่ะ
อืมเรียกได้ว่าผู้ป่วยโรคหัวใจจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเมื่อติดเชื้อนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พี่กิ๊กแบบเปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะเปรียบเทียบผู้ป่วยกับรถยนต์เนาะแล้วในแง่ของการป้องกันการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะเมื่อได้เมื่อติดเชื้อแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ จริงๆการป้องกันเนาะสำหรับการป้องกันการติดเชื้อโควิดจริงๆก็จะเหมือนกับหลักการในการป้องกันการติดเชื้ออย่างอื่นๆนะคะก็จะมีหลักง่ายๆอยู่ประมาณสามข้อแต่อาจจะทำได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะอย่างแรกก็คือการหลีกเลี่ยงการรับเชื้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การหลีกเลี่ยงการรับเชื้อก็คือทำได้ยังไงก็คือการหลีกห่างหรืออยู่ห่างจากผู้ที่มีอาการที่สงสัยว่าจะป่วยด้วยโรคโควิดหรือโรคไข้หวัดอะไรต่างๆก็คือเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตรก็คือไม่อยู่ไปใกล้ไม่เข้าไปอยู่ใกล้
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือหลีกเลี่ยงเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนแออัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีระบบระบายอากาศที่ไม่ดี
ค่ะ
เพราะว่าในในพื้นที่ที่มีคนแออัดน่ะแน่นอนเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะใครป่วยบ้างใช่แม้แต่คนที่ป่วยก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาป่วยแล้วเขาก็แพร่กระจายเชื้อมาหาเรานะคะถ้าจำเป็นจะต้องเข้าไปในพื้นที่พวกนั้นเหล่านั้นนะคะก็แนะนำว่าให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่นั้นน้อยที่สุดก็จะเป็นการป้องกันการรับเชื้อ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงก็จะมีหลักการง่ายๆก็คือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายของเราได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ
ค่ะ
การนอนพัก หกถึงแปด ชั่วโมงก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถฟื้นฟูและกลับมาสู้กับเชื้อโรคอะไรต่างๆได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
อันที่สองซ่อมแซมแล้วอะไหล่ก็เป็นส่วนที่สำคัญเพราะฉะนั้นการกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ก็คือการเติมอะไหล่ให้กับร่างกาย
ค่ะ
เพื่อไปใช้ซ่อมแซมในส่วนที่จำเป็นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกายค่ะการออกกำลังกายก็เป็นการฝึกฝนให้ร่างกายของเราเนาะ
ค่ะ
มีความทนทานมากขึ้นพร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในร่างกายรวมไปถึงเป็นการฝึกระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วยเหมือนการฝึกทหารนะคะเพื่อพร้อมที่จะรับมือกับศัตรูที่จะเข้ามาบุกรุกในร่างกายเราด้วยและอีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือในเรื่องของการรับวัคซีนป้องกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การรับวัคซีนป้องกันเนี่ยเป็นเหมือนการติดอาวุธให้กับภูมิคุ้มกันโรคนะคะอาอาจจะเคยได้ยินนะคะที่เขาพูดว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งถูกไหมคะ
ค่ะ
การรับวัคซีนที่มีความเฉพาะเจาะจงกับโรคนะคะก็จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสามารถรับมือและขจัดเชื้อที่เข้ามาในร่างกายของเราได้รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าแล้วในผู้ป่วยที่หายจากการติดโควิดแล้ว ภาวะลองโควิดของผู้ป่วยโรคหัวใจเองเนี่ย
ค่ะ
มีมีอ่าลักษณะยังไงบ้างคะ
ค่ะเรื่องของภาวะลองโควิดนะคะลองโควิดเนี่ยเป็นภาวะที่ผู้ป่วยหายจากโรคแล้วแต่ยังมีอาการต่อเนื่องยาวๆไปอาจจะบางคนอาจจะสี่สัปดาห์หรือมากกว่าสี่สัปดาห์เช่นมีอาการไอเรื้อรังสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจก็เช่นเดียวกันอาการที่เราเจออยู่เป็นประจำก็จะมีอาการเหนื่อยใจสั่น
ค่ะ
นะคะอาจจะมีบางคนอาจจะมีภาวะการเจ็บแน่นหน้าอกได้ มีภาวะในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ รวมไปถึงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวมาตั้งแต่แรกว่าจากสถิติข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยเชื้อโควิดเนี่ยมันมีผลต่อการทำทำลายปอดและหัวใจโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นผู้ป่วยโรคหัวใจถ้าเราติดเชื้อไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมีอาการพวกนี้ก็ค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นการป้องกันไม่ให้เราเกิดภาวะลองโควิดก็คือเหมือนที่ว่าหลักการในการป้องกันนะคะ
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้ร่างกายเราฟื้นฟูและขจัดเอาเชื้อออกจากร่างกายได้เร็วมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้สาระดีๆจากพี่กิ๊กมากๆเลยนะคะเชื่อได้ว่านะคะหลายๆคนรวมถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจเองนะคะก็จะสามารถนำวิธีที่เราพูดมาเบื้องต้นนะคะไปปรับใช้เพื่อป้องกันโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันนะคะรวมถึงผู้ป่วยทั่วไปด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยโรคหัวใจก็สามารถนำไปป้องกันแล้วก็ปรับใช้ได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กิ๊กมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้สำหรับสำหรับเรานะคะ ยังไงนะคะสำหรับใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการรู้เรื่องอื่นๆรู้เรื่องอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างในคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจศูนย์หัวใจสิริกิติ์ของเรานะคะรวมไปถึง YouTube นะคะ The Heart by QSHC ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กิ๊กอีกครั้งนะคะแล้วก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ